สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลูกเข็มลูกเข็มมาแล้ว สวัสดีค่ะ ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official เดี๋ยวเบิ่งเด็กหน่อยนอนพี่น้อง อย่าหายอย่าหายจักหน่อยแม่กลับมา อย่าหาย
อืม
อยากได้หยังอีหลาอยากได้หยัง
อืม อืม
โอ้ยลูกผู้ใดมาอ่อยเอาเด้อนี่ นี่ล่างแล้วนี่นอนคำตื่นคำมึงสิละตัว
อืม
อย่าหาย มิดสิ มิดจัดมิดจลัน
เออ พักบ่ได้อะ
<laughs>
เออแม่ได้ลูกแต่กอกโอ้พี่ก็ว่าให้
โอ
เออ้
จังหน่อยแม่กลับมาหายอีหลาอย่าหาย
เออ
โอ้ยพี่น้อง
อืม
โอ้โอ้โอ้
เออ
เออเออ
อืม
นอนลาป่าเซเบคือสิเมียหลาย
ไงแม่อีหลี
นี่แม่นี่ล่ะอย่าได้นอนโดนบักคัก
หาผู้ใดมานำก็บ่มา
มันมีพัดลม มันมีพัดลม
เอามาฮอดแต่เช้าเว้ย
บ่
มาฮอดมาฮอดลงหันมานี่เลย
เออ
บ่แบะใส่บ่ดิ่งใส่
มานี่เลยแม่นบ่
อืม
อาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว อาบแล้วก็บ่นอนอีก
ใครอยู่มันอยากอากาศเย็นก็เลยมาหลับตอนค่ำพี่น้อง เด็กน้อยนำหาพ่อหาแม่จักหลง จักหลงมาแต่ไส
เห็นน้องบ่
เอ้ย
เห็นน้องบ่น้องกี่ไห้ก็นี้
เออ <laughs> น้อง
อืม อืม
นั่นบ่
เออ มาไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ พี่น้อง บางคนกะ ถามหาน้องแอนว่าน้องแอนไปไสเดี๋ยวแม่ติ๋มสิพา ย่างไปไปเวทีไปหาน้องแอน คุณแม่ลูกสามอยังอยู่เหมือนเดิมไหมยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ยังอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นหน่วยพลังงานกำลัง ต่อฟืนต่อไฟนะพี่น้องเนาะ อย่าฝ่าเบื่อฝ่านายเด้อมื้อนี้บ่ได้คลิปแม่ติ๋มเมื่อยหลายก็เลยนอน ก็คือหน่วยพลังงานนะคะกำลังจะเสร็จ เอาเฮ็ดหยังอ่ะ
ดีจ้า
หยังคือแต่เล็ดตนแท้
นั่งนี่ล่ะ
พี่น้อง <coughs> ปูสาดกับปูมินิ
ปูบ่เพื่อไผ
สิปู สิปูเต็มพื้นก็บ่ปู
บ่ นั่งเฉพาะ
เออ
บ่นั่น
สั้นออกดีบ่ล่ะมดแดงไส้สิยองอีปี
ทันแล้วทันแล้ว บ่ปูเพื่อไผพุ่นล่ะ คันมีอัน มีแขกมาจั่งสิปูออก
เออ
คันมีผู้บ่าวน้อยมา
โอ้ยพี่น้องมีผู้บ่าวหน่อยมากพุ่นนะยังห่วงผู้บ่าวหน่อยอยู่ ห้าแดกดากพ่อใหญ่กันใช่ พุ่นน่ะ สะอึกสะอุยสะอิกสะอ้อยโอ้ย
หลอดไฟกระบอลงมา
เออ
ขาดเก็บไรมันบ่มีอันไหลใส่หลายอย่าง
เอาเอาลงมาสิซ่อมให้หลอดไฟน่ะมีแนวติดอยู่บ่ซอดดอก เอาลงมาอันวางใส่กะลังข้อยสิซ่อมให้
เดี๋ยวมือ
ข้อยสิหาอันแนวมาติดให้อยู่มันมันมีผ้าเทปอยู่
มืออื่นมืออื่นมืออื่นจังแฟนนั่นเสียวลงมันไม่ถุง
สิบ่เห็นหุง
อ่าแน่น ใส่เปียกเอาดังไปโหลดโทรศัพท์
อันนี้ก็ บอกเบอร์นะเดี๋ยวนี้เออ
โอ้ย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 
<laughs> ปานสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มากินข้าวมากินข้าวสวัสดีครับสวัสดี
ครอบครัวอบอุ่นพี่น้องอาจารย์วางแล้วก็แม่ดู
โอ้ยอย่ามาอุ่นเถอะ ฮ้อนแล้วตอนนี้
ฮ้อนแล้วบ่
ฮ้อนแล้ว
อุ่นจนเหี้ยแตก
ปั่นเครื่องเถอะ
<laughs> โอ้ยได้หยังกินน้อจ้า
มื้อนี้เป็นบุญเป็นกุศลอยู่มีพระเอกงามมานั่งกิน
ไอ้น้อยปั่นเครื่องแล้วบ่
โอ
ข้าวน้ำมีพระเอก้
ปั่นไปแล้วบ่
ย
เกมมานั่งกินข้าวน้ำ
ปั่นไปแล้วบ่
ร้อยวันพันพันปีที่บ่เห็นพระเอกมานั่งกินข้าวน้ำเด้มื้อนี้เจ้าไปจะมาร่วมร่วมวงน้ำ
ห่วยห่วยห่วย สมพ่อแม่นฟ้าแจ้งจางปางแหล้วเนาะซั่น
สิถือ คอยซื้อเลขเล่าก็นะมื้อนี้หามันถือ
อืมถือร่วมพระเอกเกมมานั่งกินข้าวน้ำ
มีอาการชัยมีแม่ดูกแล้วก็มีอาจารย์หวังแล้วก็เกมกับมนชัยมานั่งกินข้าวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมื้อนี้พระเอกเกมเลามาตะเวนพี่น้องเราเลยได้มากินข้าว
ไปซื้อเอาเลขใหญ่มันซื้อเลขหน่อย สองหนึ่ง สองสองหนึ่งแล้วก็ เก้าศูนย์โอ้ศูนย์หก
ผู้เทื่อก็บ่ได้มากินร่วมกันจั่งซี้จักเทื่อแม่ติ๋มกินแต่เว็นเราก็เลยบ่ได้กินปาดเอากินโอ้ยแนวกินก็เป็นตาแซ่บให้พี่น้อง
แล้วโหลดกินนี่แหละก่อน
เอาปิ้งไก่กับมาหุ้ง
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกันกับครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงอืมครัวเดียวกันค่ะเชิญแซ่บเชิญแซ่บเชิญแซ่บไฟบ่ทันได้มาพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็ปล่อยไฟมาได้หยังกินน้อครัวนี่น้อสวัสดีค่ะครูปอ
ค่ะก็แกงส้มปลา
สวัสดีค่ะ
ไปเอาเงินมาแจกกันสิเอามา
ฮะ
เอาเงินมาแจกกันสิเอามา
จ้า <laughs> เอาหัวใจไปก่อนได้บ่
โอ้ยหัวใจกินบ่ได้
<laughs>
กินข้าวหัวก็อิ่มค่ะพี่น้อง
เอออันนี้ครัวนี่กินนี่ไปกันเลยนะคะสิพาไปมุมฟังคุณสวัสดีค่ะคุณลูกๆโอ้
ทานข้าวค่ะ
ยครัวนี้ก็อบอุ่นอีกแล้วอบอุ่นอีกได้หยังกินน้อลูกหล่ะ
ไก่กับปิ้งไก่
ปิ้งไก่ตำบักหุ่งค่ะ
ปิ้งไก่อ๋อ
แม่กินระบอมาเด้อ
กินแล้วลูกหล่ะคำแพงพี่น้องเจ้ากินข้าวเป็นครัวเป็นครัวโอ้ยมีปิ้งไก่มีตำบักหุ่
พี่เต๋าต่อไฟมาจะใส่
ง เออมีต้มปลาแกงส้มปลาของแม่นุ่ยครัวแม่นุ่ย
ยังไม่ทันต่อ
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะ
ไฟมาเราบอก
ยังยังลูกเพิ่นทันได้ปล่อยจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นก็ปล่อยไฟพี่น้อง
ต่อมาจากข้างล่าง
ตอนนี้ก็ข้าวแลงแล้วเนาะดีที่ว่าฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ
ปิ้งไก่แม่ละหกสิบคนไก่จนเพิ่นรวย จนให้ ร้องเพลงจนผิดเบอร์
สวัสดีค่ะกินข้าวไปเนาะลูกหลาน
ครับ ไม่ได้กินข้าวแม่
อ้าวกินกินลูกหลานกินแพง
แกงส้มปิ้งไก่ตำบัก
โอ้แกงส้มแม่ก็กินแกงส้มมื้อละแซ่บอร่อยมากนะคะอันอีกขั้วหนึ่งเชิญแซ่บเชิญแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนั้นนั่นน้ำข้าวปุ้นก็แซ่บบักคักทั้งแกงหน่อไม้อีแม่ก็มาลอยตักเอาซะแซ่บโอ้ยแม่บ่ได้กินแม่บ่ยอมนะแนวมักเลย <laughs> หิวข้าวจนสั่นแล้วขึ้นไปร้องเพลง <laughs> โอ้ยลงมามาสดข้าวปุ้นสิพาไปเบิ่งครัวแม่โดมอีกครัวหนึ่งพี่น้องสวัสดีค่ะ
โอ้
ยิ
มากินข้าวคุณแม่มากินข้าว
วมาแล
เบื่อ้เจ๊ติ๋มมากเลยมาเจอกันอีกแล้วเจ๊ติ๋มนี่
ว เจอกันอีกแล้วแม่โดมแล้วก็
มากินข้าวนี่
ลูกยอดชาย
มากินข้าวครับ
อันนี้แม่เพื่อนสาวฉันฉันจำชื่อบ่ได้เทื่อ
ไหน
นี่แม่นั่งอยู่นี่แม่
พ่อถอบ่พ่อถอ
นี่ ฮะ
พ่อถอเพื่อเถ่า
<laughs>
พี่เอ
ร่วมผู้สูงอายุได้นี่
มากินข้าวครับแม่
เอากินกินมึงได้ยังกินอุ้ยแกงส้ม
นี่แกงส้มปัวแล้วส้มตำแล้วก็ปิ้งไก่
แกงส้ม อ่าของบริษัทนะคะแกงส้มบริษัทบริษัทสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานั่นเองนะคะตำหุ่งพ่อประเดกบ่นอน
ใช่ครับ แซ่บอยู่ได้แม่มิตรประเด็ก
พ่ออยู่ว่าแม่มา
พ่ออยู่
ม่วง
โอ้ยลูก
เดี๋ยวที่จะเอ้าคือมีไฟโอ้หัวตะมามีไฟแล้วมีไฟแล้ว
อ๋อ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกันอ่าแม่ติ๋มสิพาย่างไปจอบเบิ่งน้องแอนเนาะแอนแอนแอนอยู่ไหนเนาะอันขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันแม่ติ๋มขอโทษหลายๆที่บ่ได้ถ่ายคลิปต่อเนื่องเนาะเมื่อยแม่พี่น้องอืมเมื่อยเมื่อยก็มื้อนี้ได้นอนเต็มหูเต็มตาแบบนอนน้องแอน
นี่ค่ะ
คืออยู่มืดแท้ลูก
น้องเอยยังไม่ได้ต่อไฟเลยแม่
ฮะ
อาบอาร์ตกับอ่านไปตัดผม
ไปตัดผม
จ้ะนานแล้วล่ะแม่กำลังมากัน
อ๋อบ่
จ้ะ
อ๋อสวัสดีค่ะน้องแอนกินข้าวหรือยังลูกกินข้าวไป
กิน กินโตขนมโตเกียวขนมโตเกียว
บ่
<laughs> กินข้าวเลยทั้งวัน
บ่กินข้าว พ่อแม่พี่น้อง
หลับ
เอฟ ซี เพิ่นถามหาเพิ่นว่าน้องแอนไปไสลงจากวงแล้วบ่บ่เห็นแม่ติ๋มถ่ายถ่ายให้เบิ่งแหน่พี่น้อง
จ้ะ นอนหลับอยู่แต่บนรถจ้ะแม่
นอนแล้วก็บ่เห็นลูกเนาะแม่ติ๋มก็อั่นอันลงมาแม่ติ๋มก็บ่ได้เอิ้นแล้วลูกลูกก็จักไปไสก็เลยบ่ได้ถ่าย
หนูนอนแต่อยู่บนรถอย่างเดียว
แม่นบ่
เปิดพัดลมตัวน้อยน้อยอะแม่แล้วก็หลับ
เออ
แบบว่าหลับแบบไม่รู้หลับอย่างเดียวเลยอะ
ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเนาะต่างคนก็ต่างเมื่อยเนาะพี่น้อง
หลับอย่างเดียว
ยังอยู่เนาะ
จ้ายังอยู่นะคะ
ยังอยู่ยังอยู่อีกนาน แล้วก็สิอยู่สาวน้อยให้โดนที่สุดพี่น้อง
ค่ะ อยู่ตล
แต่ว่าถ้าถาม
สู้ ตลอดค่ะ
ถามมาสัญญาว่าจะอยู่ตลอดบ่คือมันมันอยู่นำกันแหมพี่น้องมันบ่ต้องสัญญาดอกเอาใจวัดกันไปเลยเนาะน้องแอนเนาะ
ใช่ จ้า
อืมแม่ติ๋มก็สิอยู่
แม่กินข้าวแล้วยัง
กินแล้ว แต่บ่กินบ่บ่ออกเด้นี่เพราะว่าเมื่อยสั่น
หนูกินขนมโตเกียว
ผู้เฒ่า แต่ก็ต้องสู้นะคะสู้ๆนะคะคุณลูกค่ะ
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อแลงเดี๋ยวสิถ่ายตอนน้องแอนออกไปร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณ ค่ะ ฝากช่องให้แม่ใช่ ฝากช่องแม่จะปิดคลิปแล้วเหรอ
อ่า ช่องปิดแล้ว
ค่ะ ฝากช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
น้องแอนยังอยู่
ยังอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ